สวัสดีค่ะ ต่อเนาะคลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ คลิปนี้ก็ เหมือนเดิมก็คือเตือนภัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนในหมู่บ้านเราเอง นะคะ เป็นคนในหมู่บ้านเอง เพราะว่าที่พี่อ้อยรู้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านเราเอง เพราะว่าตอนนั้นพี่อ้อยเริ่มขายของมาสักพักนึง นะคะ ก็จะเห็นรถคันนี้ คือวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกในหมู่บ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเคยสั่งของที่บ้าน เคยสั่งของที่บ้านเข้าไปส่งที่บ้านเขา แต่สั่งไปแค่ครั้งเดียว เราก็รู้แต่ว่าคนนี้ก็เป็นลูกค้าเราเนาะเพราะว่าเขาเคยสั่งของเราเข้าไปอะไรประมาณนั้น หรือไม่งั้นบางทีเขาก็แวะซื้อของ นะคะ ในระหว่างที่พี่อ้อยขายของอยู่เนาะเขาก็ ขับรถผ่านหน้าบ้านเราทุกวันเราก็ ตาเฮียคนนี้อยู่ข้างในเนาะอยู่ในหมู่บ้านเลยเขาอยู่รู้สึกว่าจะอยู่เป็นล็อกในเลยนะคะซึ่งพี่อ้อยอ่ะ จำไม่ได้ว่าอยู่ซอยไหนนะคะ แต่รู้ว่าอยู่ในอยู่ข้างในเลย เราก็ มีวันหนึ่งเขาก็จอดรถลงมาเขาก็ สวัสดีซ้อ เราก็สวัสดีค่ะ วันนี้เฮีย รับอะไรดีเราก็ถามแบบนี้เนาะเพราะว่าร้านเราเป็นร้านขายของชำ เขาก็บอกว่าอ๋อ วันนี้นะ มีลูกอมตัวใหม่ จะ มาฝากขาย ซ้อช่วยรับไว้ขายไหมอะไรประมาณเนี้ยเนาะเป็นลูกอมรส นมรสบ๊วยรสอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้ว ก็บอกว่าเฮียขายยังไงล่ะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรซ้อเอาไว้ขายก่อนแล้วก็บอกไม่เป็นไรหรอกเฮียเพราะว่าของซื้อของขายเนาะเขาเอาลงมาลงที่ร้านเราเขาก็ต้องการเงินที่จะไปหมุน แล้วก็บอกว่างั้นเฮียก็ เอาตัวนี้มานะเอาเขาจะมีเป็นแบบสมัยก่อนเขาจะเป็นปี๊บเนาะในพ.ศ. 2532เขายังเป็นปี๊บอยู่นะคะจะเป็นพวกลูกอมต่างๆเนี้ยเขา จะเป็นปี๊บทั้งหมดเลยที่เขาจะมาลงให้เรา เราก็สั่งลงเลยสั่งนมสั่งบ๊วยสั่งอะไรอย่างเงี้ยสั่งลงมา5 ปี๊บเขาก็บอกว่า ในปี๊บเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่เขาระบุไว้เลยนะว่าในปี๊บเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ขายกี่เม็ด ขายแล้วจะกำไรเท่าไหร่คือเขาบอกเขาคำนวณมาหมดแล้วเขาบอกขายแล้วกำไรแน่นอนไม่ขาดทุนแล้วถ้าขาดเหลือซอสามารถที่จะเรียกแล้วก็สั่งเพิ่มได้เลยเพราะว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้เหมือนกัน ตอนนี้พี่อ้อยเป็นคนตัดสินใจเอง คือ รับของตัวนี้ไว้ลงไว้ในร้าน เพราะเราคิดว่าคนงานก่อสร้างเนาะเขามีลูกมีหลานใช่ไหมมีลูกมีหลาน เราก็ ขายได้เด็กผู้ใหญ่เขาก็กิน เพราะว่า เวลาเขาทำงานเนาะเขาก็เพลินๆเขาก็กินลูกอมอะไรประมาณนั้นเราก็ลงไว้5ตัว พี่อ้อยคิดว่าโห5ตัวนี้ถ้าขายหมดนี่กำไรเท่านี้เท่านี้เลยนะเพราะว่าเขาบอกดูจากจำนวนข้างถังข้างปี๊บแล้ว มีจำนวนเท่านี้เท่านี้เลย เขาก็เอาลงมาตั้งตั้งตั้งแล้วก็จ่ายเงินเข้าไป จ่ายเงินเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็ขับรถเข้าบ้านเขา พอขับรถเข้าบ้านเขาแล้วพอเสร็จแล้วพี่อ้อยเห็นเขาเข้าบ้านเขาแล้วก็เปิดฝาเลยว่าวันนี้ เราชิมก่อนเลยแล้วกันว่าลูกอมเนี่ยมันอร่อยไหมแล้วเราขายแล้วมันจะคุ้มไหมต่อปี๊บเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าพี่อ้อยจะเป็นคนด้วยแบบ เราจะต้องมานับ เอามานับดูว่า จำนวนที่เขามีให้มาเนี่ยจริงอย่างที่เขาพูดไหมหรืออะไรไหม เทออกมาปรากฏว่า มันไม่ได้จำนวนเท่าที่เขาระบุไว้เพราะว่า มันเหมือนกับเราไปซื้อลูกอมที่เป็นห่อ ในห้าง ค้าส่ง แล้วก็เทใส่ลงไปหนึ่งปิ๊บหนึ่งถุงหนึ่งปิ๊บหนึ่งถุงหนึ่งถุงก็จะมีประมาณ ไม่ถึง50 เม็ด ร้อยตายแล้ว <laughs> จะทำยังไง สองครั้งสองคราโดนเจอประเภทนี้ ก็เลยคอยดูแล้วกันว่าแต่เฮียนี่เดี๋ยวขับรถผ่านมาจะต้องเรียกสักหน่อยว่าเอ้ย ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันไม่น่าทำกัน เชื่อไหมตั้งแต่วันที่แกเอาของมาลงให้พี่อ้อย แกไม่ขับรถเข้าซอยนี้อีกเลยทั้งที่ เอ้า ก็แกอยู่ข้างในแล้วแกไม่เข้าซอยนี้แล้วพี่อ้อยอ่ะ บ้านพี่อ้อยอ่ะเป็นทางที่ รถทุกคันที่จะเข้าหมู่บ้านจะต้องเข้าซอยนี้เพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยมีทางเข้าออกทางเดียวคือหน้าบ้านเรา ไม่มีทางอื่นไม่สามารถไปได้เลยเพราะว่าสุดไปก็จะเป็นคลอง เป็นไปไม่ได้ที่มันจะเอารถลงคลองเราวิ่งไป เพราะสมัยก่อนนี้เรือก็ไม่มีเนาะก็จะเป็นแต่พวกเรือพวกชาวสวนที่เอาผลไม้ไปส่งปากคลองอะไรประมาณนั้นแต่ รถไม่สามารถที่จะออกข้างหลังได้เพราะมันไม่มีทางออก เราก็พยายามคอยมองเนาะคอยมองว่า เมื่อไหร่จะผ่านเข้ามา มีอยู่วันหนึ่งบังเอิญผ่านเข้ามาเนาะไอ้ผ่านออกไป แสดงว่าแกกลับมาตอนมืด แล้ววันนั้นน่ะ แกคงลืม แกออกมาตอนสาย เราก็เฮียเฮียเฮียแล้วก็วิ่งตามนะเฮียนะคะเฮีย เราเรียกเฮียเฮียเฮีย อะไรเงี้ย ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ขับรถเลยเราไปแล้วอ๋อไม่เป็นไร เอาเหอะโกงได้โกงไป เพราะคนที่โกงเขาอ่ะโกงเขากิน เขาก็อยู่ได้ไม่นาน ใจเราคิดแบบนั้นเนาะ เราก็บอกเออโกงได้ก็โกงไป ไม่เป็นไร แล้ว ก็เลิกที่จะมองเลิกที่จะตามเพราะเราจะทุกข์ แล้วก็เสร็จแล้วแฟนก็เลยบอกว่า ก็สลับกันเนาะแต่ของป้าหนักสุด30,000กว่าของเองยังแค่ไม่กี่ร้อยอะไรประมาณนี้ก็ไม่กี่ร้อยก็500กว่าบาทเนาะ ก็500กว่าโหเงินสมัยก่อนพี่อ้อยขายของชำนะ ขายกับพวกคนมอญคนพม่าเนี่ยจะบอกว่า ขายไม่ดีก็ไม่ใช่เพราะว่าพี่อ้อย6 โมงเช้าเนี่ยพี่อ้อยจะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปตลาดบางแคเนาะ ไปซื้อขนมปังซื้อไข่ซื้อของหลายๆอย่างอะซึ่งเอาใส่ลังกลับมาเนี่ย 3-4 ลังใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์กลับมาร้านเพื่อมาขายของเราก็หาเงินนะ เพื่อหนึ่งก็ช่วยกันเพื่อจะสร้างครอบครัวนะทำแบบ ทำตอนนั้นซื้อบ้านใหม่ๆก็เราก็ต้องช่วยกันใช่ไหมเพราะว่าเป็นบ้านที่เราส่งเราผ่อน ก็ต้องช่วยกันหาเขาก็ทำงานเราก็ค้าขายเราก็คิดอย่างนี้การที่ซื้อบ้านหลังนั้นได้เพราะว่าเราค้าขายเป็นหลัก ตอนนั้นเงินเดือนของแฟนเนาะเขาไม่ได้เยอะเลยสมัยก่อนเงินเดือน นักข่าวไม่ใช่มากแล้วเป็นนักข่าวจีนอีกต่างหากยิ่งไม่ได้มากใหญ่ ก็ ทางที่เรากู้ได้เขาก็เพราะว่า เขาคุยกับธนาคารแล้วธนาคารบอกว่าค้าขายเนี่ยเท่ากับเป็นหลักเลยนะเพราะว่าเราขายของแบบดีมาก ดีมากแล้วเราก็เอาใจแบบเหมือนกับลูกค้าเราสื่อสารกับเขาไม่ได้ แต่เขาถือเงินเข้ามาเนี่ยเพื่อจะมาซื้อของเรา พี่อ้อยก็บอกว่า เขาก็ไม่กล้าเข้าเนาะเพราะสมัยก่อนมีหลายร้านนะบางร้านเขาก็ไม่ให้เข้าร้านเขาเพราะว่าคนงานก่อสร้างเนี่ยบางทีอ่ะเขาตัวเนื้อตัวเขาสกปรกเนาะเขาเลิกงานเสร็จแล้วอ่ะเขาก็ต้องมาซื้อของเพื่อจะกลับไปอาบน้ำเตรียมกับข้าวกับปลา อะไรประมาณนั้น แต่พี่อ้อยไม่เคยปิดกั้นคนพวกนี้พี่อ้อยก็จะบอกว่าเข้ามาหยิบเองเลยอยากได้อะไรหยิบเลยหยิบแล้วก็ มาให้เงินพี่ตรงนี้ เขาก็ยิ้มกันเนาะแล้วก็เลยบอกพอเย็นลงเนี่ยลูกค้าก็จะเข้ามา เพราะว่าเราไม่เคยแบบเฮ้ยอย่าเข้าอยากได้อะไรบอกอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อยไม่ใช่อย่างนั้น คือทุกคนสามารถเข้ามาหยิบของแล้วก็จ่ายเงินที่เราแล้วก็ค่อยออกไปก็จะรอกันเป็นแถวเลย รอแล้วก็จะสลับกันเข้ามา เจ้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 บางคนก็จะมาสอนภาษาของเขาเนี่ยให้เรารู้ว่าเอ้ยอันนี้กี่บาท อันนี้กี่บาทอะไรประมาณนั้น คือสนิทกันเขาก็จะมาพูดมาสอนมาเราพี่อ้อยก็คิดว่าเอ้ย จริงๆอ่ะคน มอญหรือพม่าเนี่ย พี่อ้อยคิดว่าเป็นคนที่แบบ น่ารักชนิดหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าอัธยาศัยเขาเนาะในเรื่องที่แบบการเวลาเขาจะให้เงินหรือว่าเรารับเงินถอนจากเราอะไรอย่างเงี้ยคือมารยาทเขาดีมาก เขาจะมีช้องแขนแล้วก็รับเงินจากเรา หรือเวลาจะจ่ายเงินเรา แล้วก็จะสวัสดียกมือไหว้เราขอบคุณเราที่แบบเขาสามารถที่จะเข้ามาอยากได้อะไรเขาก็มาเลือกเลือกเลือก แล้วเขาก็จะมาวางไว้ที่โต๊ะเคาน์เตอร์ที่พี่อ้อยยืนอยู่นั่งอยู่ จ่ายเงินอะไรประมาณนั้น แล้วก็ยังไม่วายเนาะในช่วงนั้นคือพี่อ้อยก็มีลูกน้อง ก็มาแต่ตอนนี้คนนี้หมัดมา ช่วงนั้นจะมีพวกหลอกเนี่ยเยอะมากๆ อันนี้มาแบบมาถึงก็สั่งซื้อข้าว เขาบอกว่าเขาอยู่ซอยหนึ่งซึ่งเราอยู่ถนนเมน เส้นเมนที่จะเข้าในหมู่บ้านเราจะอยู่กลางซอย เขาบอกเขาอยู่ซอยหนึ่งเขาบอกว่า เห็นร้านสะอาดสะอ้านดีเนี่ยเขาบอกว่า คนแถวนั้นนะเขาบอกว่าร้านนี้บริการดีอะไรดีอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบอยากเข้ามาดูเขาก็เดินเข้ามาดูเขาก็สั่งข้าวเราหนึ่งถัง ให้ พี่อ้อยไม่จบแล้วละคลิปนี้ ให้เราไปส่งให้ แต่พี่อ้อยบอกพี่อ้อยไปส่งไม่ได้หรอกเนาะพอดีแบบเรามีรถป๊อปสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นรถแรกๆเลยของรถป๊อปที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะเพราะว่าข้างบ้านอ่ะเขานำเข้ามาแล้วเราก็สั่งซื้อกับเขา พี่อ้อยเขาให้ลูกน้องไป เขาก็ถามราคาถามอะไรเราเสร็จเรียบร้อยเลยเราก็บอกว่าตอนนั้นข้าวสารถูกมาก คือถังละ135 บาทข้าวหอมมะลิ ไม่ได้แพงเลย คือแค่100กว่าบาทเอง135 150อะไรประมาณนั้น พี่อ้อยขอโทษนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยต่อคลิปหนึ่งนะ